มื้อใดก็กินแต่ไข่แต่ไข่ เฮ็ดแนวอื่นบ่เป็นบ่ แนวอื่นน่ะที่
สิมาจ่มมีแต่แนวเดียวๆอีหยังบัดที่มึงส่งการบ้านมึงคือเฮ็ดเป็นแต่ท่าเดียวสัตว์ท่าอื่นมึงคือเฮ็ดบ่เป็น ทำไมมันหอนมันเอาตายมันเด้โอ้ยอาบน้ำแล้วยังหอนยังเอาอยู่ โอ้ยก็สิเอาแห้งแต่เช้าปานนี้ตายตายตาย เฮ็ดจังไดเอา
เอา
ฮะ
เฮ็ดอีหยังอยู่
เอากำลังอาบน้ำแล้วเป็นหยัง
โอ้ยแต่งใต้จังแต่หน้า
เอา
แน่เบิ่งผัวเด้น่ะ เฮ็ดคือลืดอยู่
เอา แล้วบ่มักบ่โคตรงามบัดไปทางนอกคือมักแนมแต่โคตรงามเขางามๆคือแนมเขาดีตายมันแท้
โอ้ยเจ้าแต่งใดก็บ่งามดอก
โอ้ปากบ่ดีแต่เช้าข้างนอกเป็นหยังเป็นหยัง
หิวข้าว
หิวข้าว
เออ หิวข้าว เอาข้าวมากินไว้ไว้ไว้แล้ว
ถ่าอยู่นี่ล่ะบ่ทันได้เฮ็ดอยู่สิมาเฮ็ดมาให้กิน
โอ้ย
บอกบ่เข้าหูคักเนาะ
ยามใดกูสิได้กินน้อคันว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่มันตื่นมามันบ่ได้เฮ็ดอีหยังถาเลยบ่เดียว โอ้ย หิวข้าวแล้ว
โอ้จะจมหาอีหยังนั่งท่ากินก็เต็มจม เอ้า แนวกินข้าวนั่น
ไข่
เอ้าก็ไข่
มื้อใดก็กินแต่ไข่แต่ไข่ หน้าข่อยอยู่สิเป็นไข่แล้ว เฮ็ดแนวอื่นบ่เป็นบ่ แนวอื่นน่ะที่มันเป็นแบบ เออแซ่บๆเนื้อหมกเนื้อหมูซอยมะหยอกมะย่างมะก้อยน้ำตอกน้ำตกเฮ็ดอิหยัง ที่มันแซ่บๆไปแต่กินแน่แต่ละมื้อนี่สิประหยัดหลายเถาะมีมื้อใดก็ไข่ไข่ไข่
จะมาจมหาสิตายอีหยัง
เอา
สิมาจ่มมีแต่แนวเดียวๆอีหยังบัดที่มึงส่งการบ้านมึงคือเฮ็ดเป็นแต่ท่าเดียวสัตว์ท่าอื่นมึงคือเฮ็ดบ่เป็น โอ้ยสิมาอยากจะกินแนวอื่นแนวอื่น การบ้านเฮ็ดเป็นท่าเดียวก็เขามันก็มีอย่างเดียวนี่แหละ คันอยากได้กินแนวอื่นอาหารแนวอื่นก็ไปฝึกท่าใหม่มาไปหาท่าใหม่มาแห่งแต่ท่ายากแต่สิได้กินของดี ฮู้จักบ่ เฮ็ดเป็นบ่ท่าอื่นเฮ็ดเป็นบ่
โอ้ย
คันเฮ็ดบ่เป็นละกินลงไปกินลงไปอย่าสิจ่ม เข้าใจหรือยังเขาอยากกินของดีเราไปหัดท่าใหม่มาเอาท่ายากๆ
เออเดี๋ยวสิเฮ็ดท่าอย่างยากให้
เออสิกินบ่ตกลงสิกินบ่
ตัวนี้บ่กินดอก
บ่กินเอาเขาไปเก็บเฮ็ดมาให้แล้วเอาเขาไปเก็บคันบ่กินน่ะ คันเฮ็ดบ่เป็นละอย่าจ่ม ท่ายากท่าอื่นเฮ็ดบ่เป็นละอย่าจ่มเฮ็ดมาให้กินละอย่าจ่ม
อืมมื้อแลงนี่นะกูสิโดดลงมาตั้งคืนซับก็คักมึง